สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับผมพวกผมโซดอนหันพี่น้อง พี่ ตัวเพชร
ครับ
เด็กใหม่ครับผมมาใหม่
สวัสดีครับ
สมาชิกใหม่พี่โชคครับผม มื้อนี้มาตกปลาพี่น้องตกปลา คุณ สาวๆเพิ่นกำลังจับตั๊กแตนพี่น้อง ตั๊กแตนไร วันนี้จะพามาตกปลาครับผม นี่พี่น้องคลองที่เฮามาถ่ายน้ำแข็งพี่น้อง คลิปปลาน้ำแข็ง ไปพี่น้องไปเบิ่งน้ำกัน ว่าเราจะได้ไหมวันนี้ กำลังประกอบเบ็ดอยู่
ตะกระตุงตะกระตุงแม่เว้ยเอาตีนสาวว่าเมื่อกี้เนี่ย
รู้ว่ากินได้
ไม่ได้ใส่บูทมานะใส่บูทมาพี่ลงตรงนี้แล้วนี่แค่ขาดปาก
หาจับตั๊กแตนเด้อพี่น้อง เบิ่งซุมื้อนี้จับตั๊กแตน
นี่
อย่าเด้ออย่าเด้อ
ย่านคำไป
อย่าเด้อ อย่าเด้อ อุ้ยนั่นมันไปแล้ว อย่าเด้อ
แม่ไม่ได้ทาแก้มมันตรงนี้เนาะ
ไหนล่ะ
เฮ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะตัว โอ้ย
จับได้เสยป่ะ
มึงอย่าไปชอบ
บ่ได้เอาเกือบบูดมาเนาะ
ถ้าเอาเกือบบูทมาเนี่ยไม่อายตรงนี้
แหมเขาหลักตั้งกล้องไว้
นี่
บ่รู้จักอีก
ไหนพี่ติ๊กเอามาดูหน่อยตั๊กแตน
ได้ครึ่งขวดแล้วจ้าแป๊บเดียวโอ้โหกบ
กบ ตั๊กแตนหลายพี่น้องเดี๋ยวเราจะพามาไต่ คลิปหน้า
อ่ะติด
ตั๊กแตนน้อย
เมียไหลเลยค่ะ
ฮ้อนคักมื้อนี้
ถือไม่ได้ทำมาหากินเลย
นี่พี่น้อง
เจ้าน่ะที่เคยคิด
ไอ้โศก วานแหมาแล้วว่าคั่น ใส่ปากกา
ได้มาแล้ว3 ตัว
ทอดแซ่บเพิ่นว่า ใส่ถังพี่
มาถึงมา
ถุงซื้อมาใหม่ดิแต่ว่าบ่ได้เอามา
ไม่ได้เอามา ใส่ถัง
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราพาไปหว่านแหดีกว่า ตกเป็ดคือสิบ่คือ
แค่นี้แหละจะพูดเรื่องเงินไม่ได้ยินเลยกู
ไปที่เดิมไหมพี่โชค เนาะ ที่เดิมนะ ไปพี่น้อง พี่น้องเราเปลี่ยนแผน บ่ตกแล้วป่า หว่านแหเอาดีกว่า
เสือมันหนีโทษลงน้ำดีเสียง ผมบอกแล้วตรงนั้นมันมีที่หลบ ไม่เดินไปถึงหวานไปถึงนู่น
เงียบเลย เงียบปิ๊บเลย
จุ่มนี้ไม่จุ่มนะผมลงไปแล้ว
โอ้โห ลึกจริง ลึก <laughs> ยังคอย โอ้น้ำเย็นแท้
โยกโดดตามเลย ผมยืนไม่ถนัดกับรองเท้าด้วยเนี่ย ยืนเอา
เงียบปิด ไปโศกก็มาพี่น้อง
ไปตีกบเพื่อมั้งไป
เปลี่ยนแผนอีกเลย เปลี่ยนแผนไปตีกบเลย
สงสารไม่มีแต่กบเลยเหรอครับ
ฮะ
สระตรงนั้นน่ะ
กบนี่
ปลาช่อนไม่กินเลยเหรอ
กบนี่อยู่ตรงข้ามนี่ก็มีไงที่ตกกบน่ะ เนี่ยตรงข้ามนี่
หาตกปลาช่อนดีกว่า อยากเห็นปลาช่อนเกาหลีนะ
ต้มเนาะ นี่พี่น้องได้ครับได้ครับ ได้ตัวเดียว ได้เลย ปากกาพี่น้องปากกา มันก็ได้ตัวเดียว วานสามเที่ยแล้ว ซุ่ม ก็ไม่โชคก็ได้อยู่พี่น้องหุ่นเขาจะอยู่ในน้ำน้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งซุ่มมียิ่งเขาเจ้าสิมาทำใด เดี๋ยวพาไปเบิ่งของซุ่มไม่โชคพี่น้องจังไดเขาเจ้าขึ้นมาไปครับผมมื้อนี้คลิปเป็นมั่วๆนะ เพราะว่า มันมีหลายทีมพี่น้องมานำกันเดี๋ยวเราสิถ่ายสู่เบิ่ง ไปครับผมนี่พี่น้องมาเบิ่งผลงาน บ่าวเพชรกับไอ้โศกพี่น้อง <laughs> ปลาเบ็ดหน่อยแล้วมันมีแต่ตัวน้อยมันก็กัดบ่ติดแล้วนี่
ตัวมันเล็ก กัดเดียวเอง
ตัวใหญ่โศกเอาไปหมดแล้ว <laughs> ไปเบิ่งเขาตกปลาต่อไปพี่น้อง เขาเจ้าขึ้นได้หลายก็เฮาวะ
เออ
ใส่
ได้แล้วเนาะ
<laughs> ปลาเหี้ย
เบ็ดน้องก็เปลี่ยนไหมเนี่ยตุ่มตัวน้อง
เบ็ดราคา 180,000นะคะ
ราคา180,000
ทำให้ใหม่เลย
ไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้มันมี
ไป
ไหนพี่ติ๊ก
ฝาอยู่ด้วยไง
เอาออกมาเอาฝาออก
ได้อยู่
แล้วก็เอา
โอ้ยได้เขียดพร้อม
ใหม่นี่ตัวเล็ก
อืม
เบ็ดไม่มี
โอ้ย
บอ
แต่โซ่ไม่ได้เอาเบ็ดมามีแค่นี้
อ้าวเนี่ย เบ็ดหมดแล้วบอก
เดี๋ยวไปเบิ่งเบ็ดให้
เบ็ด
ปลาเบ็ดเขาจะได้หลายกว่าปลาแหวอีกตัวนี้
เบ็ด ปลาใหญ่กัดเบ็ดขาดแล้ว
เหรอ
หนูกระตุกเอากระตุกเอา
เดี๋ยวไปต่อเบ็ดให้ไหม ให้เซียนแหมาไทยมาสิเบ็ดเนาะ
ยังจะไปอยู่ไกล
แกว่าไม่ใช่เขาหลอกเราว่าว่าซั่น <laughs>
แม่ถ้าเบ็ดพี่ไม่ขาดก็อีเป็นรอยเลยเนี่ย
ปลาใหญ่กินปลาใหญ่กินสิ
ลองตัวขึ้นมา
ดูฝีมือสิ มันจะมียิ่งให้หรอกไม่ยิ่งขึ้น คุณอะ ชิดเบ็ดอยู่
เหมือนไปเอาเหียเมื่อวาน
<laughs> กินช้าใช่ไหม
อืม
ก็คอยดับไปเรื่อยๆไหม
มาแล้วเอาแล้ว
หนึ่งขามา
มันกัดตัวน้อง มันตอดลิ้นสิ
มันตอดอยู่
ไม่ใช่ปลาไม่ว่าอย่างไร
เมื่อกี้ขึ้นเอาขึ้นเอาวะ ไปอื่น
พี่โชคมาพี่โชคมานี่ปลาหายหมดเลยนะ
เราต้องไปเอาอาวุธเรามาแล้ว
เจียวหวานตรงนี้ดู
<laughs>
ตัวเที่ยวนู่นลึก
อุ้ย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 
ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วพี่น้อง
อะไร
คอแดงเลย
ไม่กินเลย
เอายอดมึงหมาหวาน
<laughs> ลึกว่ะ ไปพี่น้อง นี่พี่น้องชีวิตวันหยุด ตกเบ็ดไม่ทันใจใช่ไหม <laughs> แหมมันนำเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมเอาถังมาให้ถังเรา ได้เร็วกว่าอีกพี่โชค <laughs> ทีเดียว5-6ตัวแล้วนะ เนี่ยพี่น้องวันหยุดหาอยากหากินพี่น้อง
ไปบ้านไกลเขาไม่ได้เดี๋ยวเขาด่า
<laughs> มื้อนี้บ่มีคนพี่น้องก็เลยบ้านได้ เกาหลีไม่มี ปากกานี่พี่น้องทอดแซ่บครับผม ทอดกับตำบักหุ่ง
ไปนู่น
ตรงไหน
เลยพวกตกเบ็ดไป
ไปพี่น้องเดี๋ยวพา เบิ่งกันยาวๆครับผม นี่ก็อยู่เกาหลีก็หากินได้คือกัน ไป ตั้งวันไกลๆซุ่มสิเบ็ดเดี๋ยวเขาด่า
ตรงนี้แหละ
เอานี่เลย
มาไกลแล้ว
เบาๆเบาๆ ใจเย็น อะไรเนี่ย ออกแหว่ะ มันออกแหได้
อู้
เฮ้ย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 
แหเลย
เฮ้ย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 ดิ้นเลยเว้ย
แหเลย
ดิ้นดุกดัก
เบาเบาเบา
โอ้
ยัง
โอ้ย
ทำไมมันดูดิ้นเลย
โอ้เต็มแหเลย
ลุดลุดลุด
รุด
มันอยู่นอกแห อุ้ย
อุ้ยติด
เต็มแหเลย
เต็มเลย เต็ม
กดมาข้างล่างเลย กดตรงนั้นมาทางมาผมไม่กดเอง กดตรงล่างนี้
เร็วรถ
ทำไมมันดิ้น
เดี๋ยวรถมา
เหมือนตัวใหญ่
กดมาป่ะ
เออบ่ยังมันไปแล้วเดี๋ยวรถมาซั่นน่ะ
ถือ
เอ้าแล้วตัวนี้ไปไสตัวนี้ออกแห
อืม
พี่โชคเอาแหใหญ่ไหม ไม่มีออกเนี่ยแต่จะเนี่ย
เอาไหมล่ะเอานี่แหละ
อุ้ยตัวนั้นตัวใหญ่แน่ว่างั้นน่ะ
มันอยู่นอกแหป่ะ มันตื่นวิ่งชนแหมั้ง
มัน
อุ้ยหลายตัวเลยพี่น้อง แซงแท้เฮาแซงเบ็ดแท้
ข้างในน่าเอาไข่ไปใส่เนาะ
ใส่ไว้ในหวานแห อุ้ย
โอ้ทางนู้นเสียงดังกว่าเราอีกไปแม่ไปเบิ้งแม่
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
เอา
นี่ตัวพ่อถอด
วันนั้นกินเกลี้ยงเลยโทษ
เด้อ
<laughs> กินแต่ปลานี่อร่อย
อร่อยมันอะไรนี่
มัน
ก็กรอบๆเนาะ
เนี่ยจังหน่อย แต่ว่าปีที่แล้วมันบ่เป็นน้ำแข็ง คันมันเป็นน้ำแข็งเฮามาย่างหาเก็บเลย
บ่
เออบ่ต้องตกบ่ต้องเฮ็ดหยัง ย่างเก็บอย่างเดียว
ปีนี้แล้วมันจะหนาวแรงผมว่า
ว่านไปนู่นอะไร
ฝนมันแรงเนาะ
ว่านไปนี่
ตรงนี้นี่มันลอยอยู่นะ ปลาซิวนี่ อะไรตัวใหญ่ พี่ของแฮ
ได้ไหม
ได้
ไหม
ตัวพอดีทอดเลย สามสาว
โจทย์ก็ไม่โจทย์จริงๆนะตามเรา 101
101
ติ๊กต้องไปนั่งตรงนู้นไหมเรียงกันมานี่ดิ
100เนี่ย แม่มึงนี่นะ
เดี๋ยวพาไปถอยเบ็ดใหม่
เออ เสียยี่ห้อหมดเลยเนาะอันนี้เนาะ
อืม
เมืองนอกมาแค่ไม้ไผ่
มาตั้งไกลมา
มาหาอยู่เมืองนอกแค่ไม้ไผ่
ไผ่
จอดตั้งง่ายกว่าไหนมึง
ไหนเด้อ
ไปได้อุ้ยอุ้ย
เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยสักทีเลยไม่นานละ
ตอนนั้นฟิตเอาฟิตเอาให้มัน
โชว์โชว์
<laughs> ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยดอ
รู้งานเลยรู้งาน
เออ
ทางนี้เขียนหมดเลย
ห้องเจอเลยเนี่ย
ยับไปยับมาอยู่อันนี้ก็ได้
<laughs>
ไม่มาเลย
เดี๋ยวหาทางใดได้ปลากันยับหาทางนั้นเด้อ
เอาใหม่เอาใหม่
กลับมาแล้วครับผมนี่มาเบิ่งผลงานเฮามื้อนี้พี่น้อง งานวันหยุด
เขียดหน่อยเขียดหน่อยก็เอา
เต็มถังครับผม
เขียดหน่อยก็เอา
นี่เขียดที่หมูตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมไปครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ก็สวัสดีครับ